สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPlaToolsนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ 4 ของการเดินทางทริปปลายปี 67 ของเรา 2 คนแล้วนะครับ เรากำลังเดินทางไปที่ดอยอ่างขางนะครับ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับ เราออกมาจากอุทยานแห่งชาติศรีลานนานะฮะเมื่อตอนประมาณ 11 โมง ตอนนี้ก็อีกชั่วโมงครึ่งเราน่าจะถึงที่หมายนะครับ อุณหภูมิข้างนอก 24 องศานะ แดดดีแต่ว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่เลย บรรยากาศการกางเต็นท์ของเราจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ตอนนี้อีก 21 นาทีนะฮะ เราจะถึงที่หมายกำลังขึ้นดอยอ่างขางแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ลานกางเต็นท์ม่อนสน ทางชันมาก รถเก่าเราแทบจะขึ้นไม่ไหว โหสุดยอดเลย จากตรงนี้ตรงไปทางโน้นลานกางเต็นท์จุดชมวิวนะฮะ เดี๋ยวติดต่อสอบถามตรงนี้ก่อน ตอนนี้คุณแม่บ้านไปติดต่อ จ่ายค่าบริการกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ โอเคติดต่อตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวลงไปดูที่กางเต็นท์กัน ด้านบนมีช็อปแล้วก็มีร้านกาแฟด้วย มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เยอะเลยนะฮะ แต่ยังไม่ถึงกับแน่นนะ เดี๋ยวเราคงต้องรีบจับจองพื้นที่ กางเราอาจจะกางแบบขนใกล้ๆนะครับไม่กล้าขนไกลโอเคสแตมป์เรียบร้อยอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะฮะ24 ธันวาโหยตอนนี้ลมหนาวมากเลยอะ ในแอปบอกอุณหภูมิ 18 นะครับตอนนี้มีพื้นที่อยู่พอสมควรเราเอาตรงไหนตรงแถวๆนี้ไหม มีร้านอาหารเยอะเลยตรงนี้ ไม่ต้องเอาอาหารมาด้วยซ้ำ <laughs> แต่เอามาแล้ว แทบจะกลัวรถดับแล้วรถไหลเลยอะ <laughs> เมื่อกี้ โอ้โหชันมาก
กลัวใช่ไหมขาลงไม่กลัวใช่ไหม
ขาลงก็ปลดเกียร์หนึ่งแล้วก็ปล่อยไหลลงไป ลานกางเต็นท์ดอยอ่างขาง ข้างล่างนั่นจุดชมวิวม่อนสน อ๋ออันนี้เต็นท์ของอุทยานเต็นท์เช่าของเขา เราคงมากางตรงนี้ไม่ได้อะ3ชั้นนี้ก็คงไม่ได้เนาะ
ก็ตรง
โอ้ตรงนั้นมีดอกนางพญาเสือโคร่งด้วย ตอนนี้เลือกกันอยู่นะว่าจะเอาตรงนี้ดี หรือ ตรงนั้นแต่ตรงนั้นดูกว้างกว่านะครับเพราะว่าเต็นท์โคแมนมันใหญ่ เดี๋ยวลองไป วาง ground sheet ตรงนั้นดูก่อนว่าโอเคกว่าหรือเปล่า ช่วยกันขนของมา2รอบแล้วนะ ได้ของมาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวกางเต็นท์กันครับ อากาศเย็นมากตอนนี้ วันนี้น่าจะต้องรีบอาบน้ำนะไม่งั้นถ้าอาบค่ำเดี๋ยวจะต้องซักแห้งอีก เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันนะครับฝั่งนี้เป็นทางลงไปห้องน้ำหญิงส่วนห้องน้ำชายต้องลงทางนู้น ห้องน้ำชาย ด้านล่างที่เป็นห้องน้ำนะครับอาคารนี้ชายฝั่งนู้นหญิงด้านหน้าก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับเต็มไปหมดเลยทั้งหมดประมาณ9อ่างนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับด้านในห้องน้ำก็เยอะอยู่ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำผู้พิการนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นโถฉี่ มีอยู่ประมาณหนึ่งเลยหลายโถ1 2 3 4 5 6นะส่วนด้านในตรงนี้ อันนี้ห้องอาบน้ำ นั่งราบ นั่งราบ นั่งราบนั่งราบ นั่งราบ อันนี้มีคนใช้อยู่ นั่งราบ โอ้โห โอเคห้องส้วมก็มีทั้งหมด11ห้องแล้วก็ห้องอาบน้ำมีแค่ห้องเดียวนะฮะตรงนี้ ก็ถ้าเกิดจะต้องอาบน้ำก็ต้องรีบมาอาบแต่หัววันนะฮะ แต่ถ้าค่ำๆแล้ว น่าจะว่างนะห้องน้ำไม่น่าจะมีคนอาบโอเคห้องน้ำประมาณนี้นะครับส้วมทั้งหมดมีแต่นั่งราบหมดเลยเดินลงมาสุดนี่ก็จะเป็นจุดชมวิวม่อนสนนะฮะ ลงไปดูกันหน่อย จุดชมวิวม่อนสน แดดออกแต่ว่าอากาศเย็นนะ ตรงบริเวณด้านในที่เป็นลานกางเต็นท์ลึกๆด้านในเนี่ยจะเป็นลานของอุทยานทั้งหมดนะครับที่มีให้เช่า 1 2 3 ชั้นนะครับ ฟากโน้นก็ 1 2 3 ชั้นเหมือนกัน นะครับสูงจากนั้นไปถึงจะเป็นเต็นท์ที่เอามาเองมากางได้ด้านล่างคิดว่าคงไม่ให้เต็นท์ที่เอามาเองมากางเนาะ น่าจะเป็นเฉพาะเต็นท์อุทยานนะครับ ลานกางเต็นท์น่าจะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะเห็นมีคนกางอยู่ไกลๆ กางตรงนั้นก็ ขนของไกลอยู่เหมือนกันนะต้องจอดรถอยู่ริมๆฟากโน้นแล้วก็เดินลงไป ต้นไม้ที่อยู่บนลานก็เป็นต้นสนนะฮะ ก็เลยเป็นวิวม่อนสน นะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาพอสมควรเลยนะทั้งที่เช่าเต็นท์อุทยานแล้วก็นำเต็นท์มาเอง แต่ยังไม่ถึงกับแน่นนะ เพราะว่าวันนี้ ยังไม่ถึงกับปลายปีแต่ก็เริ่มเยอะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงกว่าแล้วไม่รู้ว่าเย็นๆนี่จะ มาถึงขั้นหนาแน่นกว่านี้หรือเปล่า มาดูอีกฟากหนึ่งของลานกางเต็นท์นะครับเรากางอยู่ฟากนู้นนะแต่ลานกางเต็นท์มันยาวมาถึงตรงนี้เลย ตรงนี้ก็ดูเงียบสงบดีนะครับคนกางน้อย แต่ก็ต้องเดินลงมาลึกหน่อยกว่าจะมาถึง แล้วก็อันนู้นน่าจะเป็นเต็นท์ของอุทยานนะเหมือนเป็นบ้านพัก ฟากนี้ก็ยังสามารถกางได้ มีคนไปกางอยู่บนแคร่ ชมวิวนะ ตรงนั้นเป็นรั้วน่าจะเป็นรั้วกั้นระหว่างเขตอุทยานกับเขตรอบนอกนะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่พอสมควร ในฟากนี้เนี่ยตรงบริเวณด้านหลังของ <coughs> ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็มีห้องน้ำอยู่อีก2ห้องนะครับมีอ่างล้างหน้าด้วย ก็สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้ด้วย โอเคประมาณนี้ครับลานกางเต็นท์ ดอยอ่างขางตรงบริเวณวิวม่อนสน ตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้วนะฮะ อุณหภูมิ 15 องศาเป๊ะ หนาวมากลมพัดมานี่พัดมาเบาๆเนี่ย ก็รู้สึกเย็นเย็นตามตัวแล้วนะต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะฮะ ตอนนี้มีปัญหานิดนึงนะฮะที่ห้องน้ำเมื่อกี้ไปมาแล้ว เหมือนน้ำที่อ่างล้างหน้าไม่ไหลนะฮะ เดี๋ยวต้องดูก่อน <laughs> ว่าวันนี้จะเอายังไงกันต่อดีแต่น้ำที่อ่างล้างจานนี่ยังไหลดีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวนั่งเล่นกันแล้วก็เตรียมอาหารเย็นแล้วล่ะครับจะได้ไม่ต้องกินค่ำ ตอนนี้อุ่นข้าวหน่อยนะฮะ ข้าวนี่หุงมาตั้งแต่เมื่อวานเย็น แต่แช่เย็นมานะ ยังเหลืออยู่บางส่วนเมื่อเช้า ผัดข้าวผัดไม่หมด เอามาอุ่นก่อน วันนี้จะได้กินข้าวไม่ต้องเยอะ ส่วนกับข้าววันนี้ คุณแม่บ้านทำเสร็จแล้ว วันนี้เป็นผัดกะเพรานะฮะ สีสวยพอใช้ได้ แต่ยังขาดซีอิ๊วดำไปนิดนึง ยังดำน้อยไปหน่อย แต่ก็ยังโอเค แล้วเดี๋ยวคุณแม่บ้านต้มไข่ต้มอีกสัก 2-3 ฟองนะฮะ ก็วันนี้ประมาณนี้อาหารเย็นของเรา โอเค ตอนนี้ สองทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 10.1 นะ หนาวมาก เย็นมาก อุณหภูมิลงไปก่อนหน้านี้ลงไปถึง 9.9 นะ ตอนนี้ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 10 ต้นๆ หรือ 9 ปลายๆเนี่ยนะครับ โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้วฮะ อยู่ข้างนอกไม่น่าจะไหวแล้ว เดี๋ยวเข้าเต็นท์กันดีกว่าครับ โอเค คืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ 7:15 แล้วนะฮะ คุณแม่บ้านกำลัง ชงโอวัลตินอยู่ คุณแม่บ้าน อุณหภูมิเท่าไหร่ 10.5 แล้วเหรอ เช้านี้คนเยอะเลยนะฮะ ไปดูวิวกันที่จุดชมวิวม่อนสนตรงนู้นนะ ตอนนี้ แสงเริ่มมาแล้ว ฟ้าสีสวยอยู่ กินโอวัลตินดีกว่า เมื่อคืนหนาวมาก น้ำค้างนี่เต็มไปหมดเลยนะ ตรงเต็นท์เรา หยดน้ำเต็มไปหมด เรียบร้อยโอวัลตินกินหมดไปด้วยความรวดเร็ว อันนี้คือนั่งจำศีลใช่ไหม <laughs> หนาว
เป็นหูเนี่ย
เจ๊นั่งชมวิวชิวๆไปครับ เดี๋ยวสักพักไปซื้อโจ๊กกินดีกว่า ตอนนี้ 9:30แล้วนะ สมาชิกหลายเต็นท์ทยอยเดินทางกลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องเก็บเต็นท์เหมือนกัน วันนี้อาจจะเก็บแบบชื้นๆหน่อยนะ เพราะยังไงก็ต้องไปกางคืนนี้อีกเหมือนเดิม ตอนนี้เหลือของล็อตสุดท้ายแล้วนะฮะคุณแม่บ้านกำลังเก็บเก้าอี้ 10 โมงแล้วนะฮะตอนนี้ที่ลานกางเต็นท์ดอยอ่างขาง ตอนนี้ยังเย็นอยู่นะฮะ คุณแม่บ้านใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลย แต่ผมต้องถอดแล้ว เพราะว่าขนของหลายรอบเหนื่อยเหงื่อออก คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในช่องด้วยกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ